ครับ สวัสดีครับทรงชัยน้อย
สวัสดีครับ
เป็นไงครับเป็นไงบ้างครับ หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จแล้ว
ดี รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีเลยไหม
ครับ
เออเราชั่งกี่หน
ชั่ง นี่รอบที่สองครับ สองรอบผ่านแต่ว่าแต่ว่าก่อนที่จะมารอบที่สองก็มีเช็คน้ำหนักก่อน
อ๋อสองรอบผ่าน ครับ
แล้วก็ชั่งที่สองผ่าน
อ๋อ แล้วเรื่องค่าน้ำเป็นค่าน้ำก็ผ่านนะนะแต่เป็นไงครับกี่รอบครับ
ก็รวมๆแล้วก็สองรอบครับ
สองรอบเหมือนกันนะเอาเรียกว่าครั้งแรกนี่ทั้งค่าค่าน้ำค่าน้ำไม่ผ่านหรือผ่านครับ
ใช่ ค่าน้ำไม่ผ่าน แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ผ่านด้วย
ก็ไม่ผ่าน อ๋อน้ำหนักก็ไม่ผ่านด้วยเราเลยต้องไปกินกินน้ำทำอะไรนะตามขั้นตอนกระบวนการ
ครับ
สำหรับไฟนี้นี่ทำน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
ทำมา สามสี่ โลครับ
สามสี่โลคุมมาในกี่วันครับ
คุมมาได้ สามวันครับ
สามวันอืมแต่ก็พิกัดนี้น้ำหนักนี้ถือว่า
ก็โอเคครับ
ชิวๆโอเคนะฮะ
ใช่ครับ
กับไฟต์เนี้ยเราจะเจอกับคนที่ถือว่าเรียกว่าเป็นตำนานคนหนึ่งเลยอย่างจอมโหด
ครับ
พอได้ประกบให้เจอกับจอมโหดกับพี่จอมโหดแล้วเป็นไงครับเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับ ได้เจอคนที่เราเคยดูสมัยตอนเราเด็กๆ ก็ดีใจครับที่ได้ต่อยกับเขา ถือว่าพาร์ทขึ้นไปครับ
อือฮึ
ครับ
แสดงว่าตอนที่เขาต่อยเอ่อน่าจะต่อยอยู่สักช่องเจ็ดสีเนาะเป็นแชมป์ช่องเจ็ดสีตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ครับ ก็ต่อยมวยนี่แหละครับ แต่ว่ายังเด็ก ยังเด็กเลยครับ
ยังเด็ก คิดและฝันไหมว่าเราจะได้มาเจอกัน
ก็ไม่คิดว่าจะได้เจอพี่เขาเร็วครับ
<laughs> ยังคิดว่าเร็วไปด้วยเหรอ
ใช่
อืมในความรู้สึกของเราคิดว่าการมาเจอกับจอมโหดเนี่ยเราได้เตรียมแผนการหรือเตรียมอาวุธอะไรไว้รับมือพี่เขามั่ง
ก็เตรียมทุกอย่างครับ เตรียม เตรียมทุกอย่างที่เทรนเนอร์สอนมาครับ
อืม
แรงด้วย ใช่ เตรียมแรงด้วยครับ
อืมมองเห็นข้อด้อยหรือจุดอ่อนอะไรเขาบ้างหรือเปล่าครับ
ข้อด้อยก็อาจจะเป็นอายุพี่เขาครับ ที่อายุเยอะ
อืม
อายุห่างกับผม สิบสอง ปีครับ
สิบรอบหนึ่งเลยนะ
ครับ
รอบหนึ่งเลยนะ แล้วอะไรครับ
ก็สภาพร่างกายแหละครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่ดู
คิดว่าพรุ่งนี้เราจะได้ดู เค โอ ไหมครับ
ถ้ามีโอกาสผมจะทำครับ
อือฮึอือฮึสุดท้ายนี้ถ้าเราจะฝากคำพูดอะไรบางอย่างถึงพี่จอมโหดสักสามครั้งเนี่ยสักสามคำเนี่ยเราจะพูดว่าอะไรบ้างครับ
เต็มที่ครับ
เต็มที่นะเฮ้ยมันสองคำอย่างนี้ <laughs> แต่โอเคพี่ก็คงเต็มที่แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ครับ ก็คือความกดดันของไฟต์นี้อย่างที่บอกว่าเราเจอกับรุ่นพี่ด้วยครับ แล้วก็คือหลายๆคนก็มองว่าเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นต่อรุ่นพี่อยู่ในในจุดตรงนี้เราเราเรามองว่าเราได้เปรียบในส่วนของอัตราหรือว่าความได้เปรียบตรงนี้มากน้อยขนาดไหนครับน้องชายครับ
ก็ถ้าจะได้เปรียบก็คงจะได้เปรียบเรื่องอายุ และก็ร่างกาย เพราะว่าห่างกัน สิบสอง ปีครับ แต่ว่า
อืม
ก็หมัดมวยมันโดนกันได้ครับ ครับก็
อืม
จะทำให้เต็มที่นะครับ
ก็มั่นใจว่าพรุ่งนี้ใส่เต็มที่แล้วก็มีโอกาสที่จะถึงโบนัสด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดผ่านไฟนี้ไปได้ครับมีตั้งเป้าไหมครับว่าในอนาคตเล็งไปถึงวันใหญ่ไหมหรือว่าตั้งเป้าว่าอยากจะเจอใครไหมในอนาคต
ถ้าผ่านไฟต์นี้ไปได้ก็เป็นไปได้ก็อยากอยากลองเข้าวันใหญ่เหมือนกัน อยากอยากไปวัด
อืม
ระดับประเทศกับเขาดู อยากไปวัด ฝีมือกับต่างประเทศกับเขาดูเหมือนกันครับ
ปกติน้ำหนักที่เราคิดว่าทำสบายๆเลยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยสิบหกเนี่ยแหละครับ
ร้อยสิบหกสิบห้าประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้ามองอีกนิดนึงนะในอนาคตอย่างสมมติเล็งไปที่อย่างพี่ทองพูนอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตมันเวทใกล้ๆเคียงกันเราเราคิดว่าตอนนี้เราพอที่จะปะทะได้ไหมหรือว่ายังไงครับ
น่าจะยังครับ แล้วอันนี้น่าจะแล้วแต่ทางโปรโมเตอร์ดีกว่าครับ เพราะว่า
อืม
ดูพี่ทองพูนเขาก็ เป็นมวยสไตล์บู๊เหมือนกันอะไร และอีกอย่างพี่เขารูปร่างน้ำหนักเวทใหญ่กว่าด้วย น่าจะ ให้เป็นทางโปรโมเตอร์ ให้เป็นทางผู้จัดเขาเสนอมาดีกว่าครับ
แต่ถ้าในอนาคตถ้าเกิดว่ามันเวทใหญ่ขึ้นมาใกล้เคียงกันก็พร้อมปะทะได้ใช่ไหมครับน้องชาย
ครับ
โอเคครับยังไงก็ขอให้โชคดีครับผม
ครับ ขอบคุณครับ